สวัสดีครับ ผมเป้ปกรณ์รถมือสองรถครอบครัววันนี้จัดให้เช่นเคยนะครับ Fortuner นะครับรถ 7 ที่นั่งยอดนิยม ยอดฮิต เป็นรถที่หลายคนตามหานะครับ ครั้งก่อนมา 5-6 คันนะครับ ลูกค้าจองซื้อสดไป 4 อีก 2 เคส เป็นจัดไฟแนนซ์นะครับ ผ่านเรียบร้อยอนุมัติรับรถกลับบ้านไปแล้วนะครับ บอกเลยว่ารอบนี้มานะครับ เข้ามาอีก 4 คันนะครับ ก็ติดจองไปเกือบหมดแล้วนะครับ เหลือแค่ 2 คัน 3 คันอยู่แค่นี้เองนะครับ และบอกเลยว่าตัวนี้เป็น TRD นะครับ สเปคคุ้มๆนะครับ จาก1.7 ล้านนะครับ ป้ายแดง1.7 ล้านกว่าบาทนะครับ1.7 แสนกว่าบาทนะครับ วันนี้เหลืออยู่แค่นะครับ สภาพเหมือนป้ายแดงเหมือนกันสภาพกริบเลยนะครับ เหลือแค่ 1 ล้านกับอีก 80,000 บาทนะครับ1,800,000นะครับ สภาพกริบแบบนี้ได้สีขาวนะครับ คิ้วนะครับ มีมาให้ครบนะครับ คิ้วซุ้มล้อ และแม็กเป็น TRD จะเป็นปัดเงาสีดำแบบนี้ สภาพรถสวยกริบนะครับ ออปชันที่ได้ไฟหน้าได้มาเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ มีไฟ daytime ให้นะครับหล่อๆสวยๆแบบนี้นะครับ ไฟตัดหมอกก็มีให้ครบนะครับ สวยสะดุดตาน่าใช้นะครับ กระจกมองข้างนะครับ พับได้แบบไฟฟ้าและก็ปรับได้สี่ทางมีไฟเลี้ยวมาพร้อมเป็น LED นะครับ ฟิล์มรอบคันนะครับ ติดมาให้พร้อมให้ครบแล้ว คันนี้แถมบัตรเติมน้ำมันนะครับ เอาไปเลย 1,500 บาทนะครับ WB Smart บริการฉุกเฉินเป้แถมให้นะครับ คุ้มๆครบๆแน่นอนซื้อกับเป้นะครับ บอกเลยไม่เสียชื่อนะครับ แถมให้จุกๆนะครับ คุ้มและครบเลยนะครับ ใครได้คันนี้ทักมาได้โทรมาได้นะครับ 0947894848 นะครับอ่ะเดี๋ยวพาดูนะครับ แบบละเอียดเลยนะครับ ฝากระโปรงนะครับ นี่สีเดิมโรงงานนะครับ บอกเลยนี่เดิมโรงงานนะ ไฟหน้าเดิมๆไม่แตกไม่ร้าวนะครับ สภาพสวยใสเลยนะครับ บอกเลยนะครับ เป้นะครับก็เป็นช่างนะครับ ดูรถมาก่อนนะ ตอนนี้ก็ยังทำอยู่นะครับ ยังทำอยู่นะ ก็สกรีนรถให้ลูกค้านะครับ เดี๋ยวพาไปดูพร้อมกันนะ ไฟหน้าเห็นไหมเป็นแบบ bi-beam LED นะครับ สภาพสวยเลยนะครับโครเมียม สภาพเดิมไร้รอยขีดข่วนนะครับ สภาพรถสวยกริบนะครับกันชนหน้านะครับจะมีการแต่งเล่นสันมุมนะครับ จะเป็น two-tone เห็นไหมสีดำด้านตัดกับโซสีบรอนซ์เงินนะครับ แล้วก็ตัวรถที่เป็นสีขาวนะครับ ใต้ท้องต่างๆ สภาพเดิมกริบเลยนะครับ บอกเลยนะครับว่าสวยตรงปกแน่นอนนะครับ ลูกค้าผมนะ ใครดูนะครับ บอกเลย รถตัวจริงกับในคลิปเหมือนกันเดะนะครับ ไม่มีปรับสีใดๆทั้งสิ้นนะครับ ไม่มีปรับสีนะ และแม็กของเขานะครับเป็น TRD จะเป็นปัดเงาแบบนี้นะครับ รถคันนี้นะครับ ผมบอกเลยนะว่ายางเนี่ยมีสภาพคือขี้โคลนนะครับ ก็ยังไม่ล้างล้อนะ สภาพคือลุยฝนลุยขี้โคลนมานิดนึงนะครับ แล้วก็ดูดิสเบรกนะครับ สภาพเนี่ยเบรกเหลือเนี่ยตรงนี้เนื้อเบรกนะครับ เหลืออีกประมาณ 70% ใช้อีกประมาณ 3-4 ปีค่อยเปลี่ยนผ้าเบรกนะครับ ผมเก็บงานให้แบบละเอียดนะครับ เก็บทุกจุดทุกอนูนะครับ บอกเลยคุณได้สภาพนะ สวยเหมือนป้ายแดงนะครับ แต่ราคาหายไป 700,000 นะประหยัดไป 700,000 นะครับ สวยคุ้มแน่นอนนะ บอกเลยซื้อไปสบายใจได้นะครับ ผมเช็คให้หมดนะครับของลงเหลวเช็คให้หมดเลยนะครับ สบายใจได้นะครับ คันนี้นะครับสามารถจะขับ 2 ปกตินะครับ ขับ 2 อยู่แล้วเลือกขับ 4 ได้นะครับ ขับ 2 ได้ขับ 4 ได้ การดูแลรักษาไม่ยากนะครับ เปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับ ทุกนะครับทุกนะ ทุกหมื่นโลหรือ 5,000 โล ตามเกรดน้ำมันเครื่องนะครับ ผมมีวิธีการดูแลให้รถนะครับ ใช้งานได้ยาวๆ ค่า service ไม่แพง เพราะเป็นรถที่ดูแลรักษาง่าย ค่าย Toyota นะครับ เครื่องอึดถึกทนอยู่แล้ว ปัญหาไม่จุกจิกนะครับ คันนี้บอกเลยนะครับ รถคันนี้เหมาะมากๆกับเป็นรถครอบครัวนะครับไว้ใช้งานทางใกล้ทางไกลได้หมดเลยนะครับ เอาไปส่งลูกส่งหลาน ส่งนักเรียน ส่งเด็กนะครับ ได้หมดนะครับ คิ้วนะครับ เดิมๆใสๆสภาพกริบเลยนะครับ ไม่แตกไม่ร้าวนะครับ เดิมแท้โรงงานของแต่งนะครับ เป็นเดิมแท้โรงงานทั้งหมดเลยนะครับ Mac TRD SPORTIVO เดิมแท้นะครับ ดูนะครับจะยางปีใหม่ด้วย ยางปี 23 นะครับ ยางปี 23 สัปดาห์ที่ 42 เนี่ยยางใหม่สภาพกริบเลย ดอกนะครับ เช็คให้หมดนะครับนี่สภาพยางยังดีดอกหนาๆแบบนี้เลยสะพานยางเหลือเยอะเห็นไหมครับ แบบนี้ครับสวยน่าใช้น่าซื้อนะครับ และดูซุ้มล้อป่องล้อต่างๆครับ ตัวนี้เป็นโช้คเดิมแท้แดงๆดำๆแบบนี้โช้คเดิมนะครับ เดิมโรงงานนะ บอกเลยนะครับว่าคุ้มเลยนะครับ แบบนี้ปีกนกปีกนกบนดูครับดูนะนี่ครับ ปีกนกบนนกล่างนะครับ ตัวลูกวงลูกหมากสภาพเดิมกริบนะครับ ผมส่องให้ดูทุกจุดนะครับ บอกเลย วันนี้นะครับ ไม่ได้รีวิวว่าจะขายนะครับ ให้ดูก่อนนะครับ ถ้าชอบใจได้รถเดิมค่อยซื้อนะครับ มาดูกันต่อไป นี่ครับกระจกมองข้างเป็นสีดำเมทัลลิกนะครับ สภาพสวยกริบนะครับ ฟิล์มนะครับ 80 รอบคันติดมาครบเรียบร้อยนะครับ สวยๆเงาๆแบบนี้นะครับขาดอย่างหนึ่งนะของแถมคือคิ้วกันสาดตรงนี้นะครับ ไม่มีนะครับ แต่อยากได้ไหม ถ้าอยากได้อย่าแถมให้นะครับ เพราะตอนหลังคาเขาเป็น wrap เป็น rooftop สีดำเนาะตัวรถสีขาวนะครับ ขาวกับ rooftop สีดำนะครับ มันก็เลยไม่มีกันสาดเนาะแต่ถ้ามีอยากให้ใส่ไปแถมให้ได้นะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ เรื่องของแถม ภาษีพรบต่อให้ฟรีนะครับ ต่อให้ฟรีนะ ต่อให้ฟรีนะครับ ฟิล์มรอบคันสภาพเดิมกระจกก็เดิมแท้นะครับ หูจับนะครับ ประตูนะครับ มีดีไซน์เป็น Smart Entry มาให้นะครับนี่ มีให้ทั้งสองฝั่งซ้ายและขวานะครับ ประตูเปิดปิดได้ไม่มีตกนะครับ ภายในนะครับ เหมือน Legender เลย งานสีดำตัดแดงเบาะหนังสภาพกริบเลยนะครับ เบาะไฟฟ้าด้วยนะ ปรับได้สีทางแอร์แบ็กมีให้ครบนะครับแอร์แบ็กมีให้มารอบคันเลยนะครับ เรื่อง safety บอกเลยว่าคันนี้ให้มาคุ้มและครบมากนะครับ หัวนงหัวน็อตสภาพเดิมๆนะครับนี่โครงสร้างเดิมนะครับ ดูได้เลยเดิมๆนะครับนี่เดิมๆเลยนะครับ สภาพรถสวยกริบนะครับ สวยกริบนะครับ ตัวทรงโซซีนสภาพเดิมกริบเลยนะครับ และประตูเนี่ยก็เป็นเดิมแท้โรงงานนะครับ เดิมแท้โรงงานไม่อุเป็นอาร์เดิมๆคมๆนะครับ เดิมๆคมๆเลยนะครับแกะให้ดูทุกจุดทุกอนูนะครับเพราะมั่นใจอยู่แล้วว่ารถผมงานสวยงานเกรด A นะครับ ได้เหมือนป้ายแดงสภาพนี้ทุกคันนะบอกเลยรถทุกคันสภาพเหมือนป้ายแดงทุกคันเลยนะครับ เนี่ยสีแดงตัดดำสภาพกริบนะครับ ริ้วรอยขีดข่วนแทบไม่มีนะครับ แทบไม่มีเลยนะครับ ตรงเนี้ยบันไดข้างบันไดเหยียบนะครับ จะเป็นดำด้านตัดกับตัวสี บรอนซ์เงินนะครับ สภาพสวยกริบนะครับ ไม่แตกไม่ร้าวนะครับ ตัวนี้รับน้ำหนักได้เป็น100กิโลนะครับ ยางหลังล้อหลังนะครับ ได้แบบเป็นดิสเบรกเช่นกันนะครับ ระบบเบรก ABS นะครับ ก็ให้มาอยู่แล้วเรื่อง safety ความปลอดภัยนะครับล้อฟรีถนนลงถนนลื่นไม่ต้องห่วงครับ มีระบบ ป้องกันการล้อฟรีให้ด้วยนะครับ ด้านท้ายของเขานะครับ ให้ดูนะจากด้านท้ายมุม 45 นะครับ จะเห็นความสวยความหล่อของเขานะครับ ข้างบนสีดำข้างล่างคือเป็นสีออกขาวมุกๆนะครับ ตัวนี้เป็น rooftop สีดำเนาะเอ้ยเป็นสีดำนะครับ wrap สเตอร์สีดำบน แล้วฟิล์มก็สีดำ ขาวตัดดำหล่อๆนะครับ สวยน่าใช้นะครับ ได้เครื่อง 2.8 TRD SPORTIVO เดิมแท้ด้วยนะครับ ไฟท้ายแดงๆ ใสๆ เป็น LED แบบนี้นะครับ โลโก้อยู่ครบนะครับ เป็นตัว Sigma 4 นะครับ เป็นตัวที่หลายคนตามหานะครับ Sigma 4 บอกเลยเอาให้สุดนะครับ คือรุ่นนี้นะครับ ซื้อครั้งเดียวจบนะครับ ตอบโจทย์ทุกการใช้งานนะครับ สปอยเลอร์ด้านหลังนะครับ มีมาให้ครบนะครับ เป็น two-tone นะ เป็น two-tone มีท่อให้ตรงนี้นะครับ ท่อเดิมนะครับ ยางอะไหล่ใหม่กริบเลยนะครับ ยางอะไหล่อันนี้ไม่เคยลงพื้นเลยนะครับ และดูนะครับพวกโช้คต่างๆ สภาพเดิมนะครับ คันนี้นะครับ เปลี่ยนถ่ายของเหลวก็น้ำมันเฟืองท้ายนะครับ เปลี่ยนถ่ายทุก 50,000 โลนะครับ 50,000 โลนะครับนี่เปลี่ยนถ่าย50,000หรือ40,000นะครับ ก็เปลี่ยนได้เลยดูแลรักษาไม่ยากนะครับ และประตูด้านท้ายก็เป็นไฟฟ้านะครับจะเปิดให้ดูนะครับ เปิดให้ดูนะ เนี่ยครับ เปิดได้เป็นไฟฟ้านะครับ มีป้องกันการหนีบให้ด้วย กล้องหลังมีให้ครบนะครับ ภายในนะครับ เบาะต่างๆ เนี่ย พับได้แบบนี้นะครับ พับยกขึ้นซ้ายขวาได้เลยนะครับ ดีไซน์นะครับมาให้นะครับ7ที่นั่งก็ได้จะเป็น5ที่นั่งก็ได้นะครับบรรทุกของปิกนิกมีครอบครัวเอาใช้งานบอกเลยคันนี้คุ้มนะครับ ลูกค้าผมนะมาจากเชียงใหม่เชียงรายบางคนนะครับ โอนซื้อสดเลยนะครับ เป็นล้านนะครับ โอนเป็นล้านมาเลยนะครับ บอกเลยว่าเชื่อใจเป้นะครับ ผมก็ขอบคุณลูกค้ามากนะครับ ก็จะรักษามาตรฐานนะครับแบบนี้ไว้นะครับ ลูกค้านะครับ ครั้งก่อนเดือนก่อนนะครับ เอาตัวMU-X ไปนะครับ เอา MU-X ไปนะครับเนี่ยไฟท้ายเดิมๆจะต้องเป็นสแตนเล่กับไทโคอิโตะ2แบรนด์นะครับเนี่ยเดิมๆแบบนี้นะครับ จะมี2แบรนด์นะครับซีลเดิมเม็ดอาร์คต่างๆเดิมนะครับ บอกเลยลูกค้าผมนะครับ ดูรถนะครับ รีวิวไม่เหมือนใครเพราะอะไรผมพาดูทุกจุดทุกอณูนะครับ ให้ดูเลยมันเดิมจริงๆนะพี่มันเดิมจริงๆนะครับ ผมไม่ได้โกหกนะครับ ผมพาดูเลยนะครับ ไม่มีแต่งไม่มีหมกเม็ดนะครับ สภาพรถต้องเดิมนะครับ ไม่งั้นเสียชื่อแย่นะครับ ขายรถต้องขายที่เป็นมาตรฐานเกรด A นะครับ เราอยากอยู่ในตลาดนี้อีกยาวๆนะครับ เราไม่อยากอยู่อีกปี 2 ปีแล้วหายนะครับ เราอยู่ไปนะครับช่วยลูกช่วยหลานนะครับ เพราะธุรกิจนี้มันสามารถส่งต่อให้ลูกหลานได้นะครับ และรถคันนี้ก็สามารถส่งต่อให้ลูกหลานได้ด้วยนะครับ ถ้ารถสวยๆแบบนี้ไปนะครับ ซื้อครั้งเดียวผมบอกเลยซื้อรถเอาไปใช้งานเลือกคุณภาพเป็นหลักนะครับ คุณภาพเป็นหลักเท่านั้นนะครับ อย่าเห็นแก่ราคาเดียว ดูคุณภาพด้วยนะครับ รถใช้นะครับมันต้องมีความปลอดภัยมันต้องเดิมนะครับไม่เดิมไม่ดีนะครับขับไปล้อหลุดทำไงนะครับผมให้ข้อคิดที่หนึ่งนะครับสำหรับบางคนที่บอก เฮ้ยราคาอุ้ยราคาถูกอยากได้อย่างนั้นอย่างนี้เห็นโฆษณานะครับในโลกอินเทอร์เน็ตเยอะแยะนะครับผมบอกเลยว่าอย่าคิดแค่นั้นครับดูให้รอบคอบนะครับรถมือสองนะครับจะซื้อสักคันดูให้รอบคอบนะครับดูหลายอย่างนะครับองค์ประกอบนะครับแล้วเนี่ยเป้ก็บอกหมดนะว่าดูอะไรยังไงบอกหมดเลยนะครับ ฝาท้ายเดิมๆนะครับตัวนี้นะครับพวกเครื่องมือแม่แรงอยู่ทางด้านซ้ายกับขวานะครับเห็นไหมอยู่ครบแบบนี้เลยนะครับ body เดิมๆนะครับสภาพเดิมเครื่องมือแม่แรงอยู่ครบนะครับ รถสภาพสวยเดิมนะครับปิดฝาท้ายที่1นะครับฝาท้ายเป็นไฟฟ้าแบบนี้นะครับ ตัว TRD SPORTIVO โลโก้อยู่ครบแบบนี้เลยนะครับสปอยเลอร์ด้านหลังมีมาให้เสากาดได้เป็นแบบ shark fin roll bar ด้านบนมีมาให้ครบนะครับรถการันตีเลยไม่มีชนนะครับ สภาพเดิมสวยกริบนะครับแล้วดูเบาะแถว2นะครับเป็นเบาะหนังนะครับเบาะหนังงานสีดำตัดแดงนะครับ หรูดูแพงนะครับแต่ราคาแค่ล้านกว่าบาทนะครับ ได้สภาพเหมือนป้ายแดงนะครับผมบอกเลยว่าตรงปกแน่นอนพนักพิงแขนมีมาให้นะครับแล้วก็มีที่วางนะครับ เป็นพวกที่วางแก้วน้ำแบบนี้นะครับที่วางแก้วน้ำแก้วกาแฟมีมาให้ครบ พยางพระรองมีมาให้นะครับ power outlet นะครับปลั๊กชาร์จนะนี่ปลั๊ก AC นะครับ power outlet มีมาให้ครบเลยนะครับสภาพรถสวยกริบนะครับ ตัวนี้นะครับกระจกเนี่ยเป็นไฟฟ้าทั้งทุกบานนะและทั้ง4บานเนี่ยเป็นออโต้ทุกบานเลยนะครับเลยสไลด์ได้เป็นไฟฟ้านะครับ โลโก้ TRD อยู่ตรงข้างครบเลยเป็นสะท้อนแสงด้วยนะครับและดูนะครับโครงสร้างนะนี่ครับแกะดูเลยนะครับ ทุกจุดทุกอนูนะครับต้องเดิมแบบนี้เป็นอาร์ตต้องเรียงสวยธรรมชาติแบบนี้นะครับเนี่ยแกะดูนะครับสีเดิมนะครับสีเดิมเท่ากันหมดเลยนะครับ สภาพรถสวยกริบนะครับ สภาพรถสวยกริบนะครับ ใครได้ไปบอกเลยคุ้มนะครับสมัยที่นะครับมีมาให้ครบเห็นไหมนี่ มีมาให้ครบแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูนะครับสตาร์ทให้ดูกันด้านในกันนะครับงานด้านในนะครับ เป็นงานโทนสีดำตัดแดงนะครับ TRD นะครับตัว push start จะได้มาเป็น TRD แล้วก็วงแหวนโครเมียมแบบนี้สวยๆนะครับอ่ะมาดูกันนะครับเลขไมล์อยู่ที่ 108,000 นะครับ 108,000 โลนะครับ ดูเลยนะครับเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูนะ กระจกนะครับไฟฟ้าทั้ง4บานนะครับ เป็นออโต้ทุกบานด้วยและ central lock ก็มีนะครับพับกระจกได้แบบไฟฟ้าปรับได้4ทิศทางสะดวกสบายออปชันให้มาครบพวงมาลัยเป็น full option นะครับรับสายวางสายได้นะครับมีจอ LED ให้ control ด้วยเครื่องเสียง JBL แท้นะครับเครื่องเสียงคุณภาพอยู่แล้วด้วยนะครับงานเกรด A นะครับ สภาพเดิมแท้หรูๆสวยๆแบบนี้ไม่อยากให้พลาด อ่ะคราวนี้มาดูนะครับเบาะคู่หน้าเป็นดำแดงไม่พอนะครับ เป็นเบาะปรับไฟฟ้าอีกต่างหากนะครับทั้งซ้ายและขวาเลยนะทั้งคนนั่งทั้งคนขับเลยนะครับ ไฟฟ้าปรับได้ 6 ทิศทางนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆกับที่จ่ายนะครับ บอกเลย รถคุณภาพแบบนี้นะครับ อยากให้ได้เอาไปใช้กันนะครับอ่ะคราวนี้มาเดี๋ยวพาดูนะครับ เดี๋ยวลองเหยียบเบรกนะครับ แล้วกด push start นะครับ กดสตาร์ทดูก่อน มาแล้วสตาร์ทแล้วนะครับ มาดูนะครับกุญแจเป็น keyless แบบนี้โอ้ ขอเบาเสียงแป๊บนึง เครื่องเสียงก็หึ่มเลยนะครับ ดูหนังฟังเพลงบอกเลยเสียงดังมากนะครับ ไมล์แสนเดียวนะครับ เซ็นเซอร์ประตูเห็นไหมบอกหมดเลยแสดงว่าฝาท้ายปิดไม่แน่นนะครับนี่เห็นไหม หน้าจอปัดหน้าปัดนะบอกเลยสวยหรูมากนะครับแดงๆดำๆดูหล่อดูเข้มสวยจริงนะครับ จอมีให้ครบนะครับ มีจอให้ครบ FM AM มีให้นะครับ และคันนี้นะครับ เป็นขับ 2 ได้ขับ 4 ได้นะครับ คันนี้ต้องใส่ Memory Card ถึงจะใช้ตัว Navigator หรือระบบนำทาง GPS ได้นะครับ เดี๋ยวผมใส่ไปให้นะครับวันรับรถนะ เครื่องเสียงนะครับ มีมาให้ครบ FM AM Bluetooth นะครับ เนี่ยมีให้ครบเลยนะครับ มีให้ครบ เมนูต่างๆ option ต่างๆ มีให้ครบเลยนะครับ แอร์เป็น auto นะครับ หรือ manual ก็ได้ ระบบไฟฟ้าและหมอกมีมาให้ครบเช่นกันนะครับ ตัวนะครับ fast charge 3.0 หัว 3.0 ก็มีให้นะครับ USB AUX Powerlet มีให้ครบเลยนะครับ และตรงนี้นะครับมี H2 ก็คือขับ 2 นะครับขับเคลื่อน 4 ล้อ 2 ล้อได้นะครับ มีให้ครบเลยนะครับ ถ้าใช้งานปกตินะครับ ใช้ขับ 2 ปกติเลยนะครับ ขับได้ปกติทุกอย่างนะครับ แล้วก็ตรงกลางนี้นะครับดีไซน์มานะครับ เป็นเรียกว่า Kevlar แบบนี้เลยนะครับลาย Kevlar นะครับ ที่วางแก้วน้ำกาแฟนะครับ มีมาให้แบบนี้นะครับ และตรงกลางนี้หัวเกียร์นะครับ เป็นหุ้มหนัง two-tone นะครับ เกียร์นะครับก็เป็นเกียร์ออโต้เนาะและพอเข้าเกียร์ถอยจะมีกล้องมาให้ด้านหลังนะครับ มีกล้องให้ครบแบบนี้นะครับ มีตาที่3นะครับ ถ้าเกิดลูกเราอยู่ข้างหลังแล้วเราเข้าเกียร์ถอยนะครับ ถ้าเรามีกล้องเนี่ยมันจะเห็นว่ามีใครอยู่ด้านหลังนะครับ แบบนี้ดีมากนะครับ ไม่งั้นนะครับที่ออกข่าวกันนะครับ ไม่มีกล้องแบบนี้นะครับ เหยียบลูกเหยียบหลานเหยียบสุนัขเหยียบสัตว์เลี้ยงนะครับ โอ้แล้วก็ไม่ดีนะครับ แล้วคุ้มแค่ไหนมาดูต่อไปนะครับ มีโหมดการขับขี่นะครับ เป็นโหมด Eco และโหมด Power ให้เลือกนะครับ มีโหมดประหยัดน้ำมันกับโหมด Power หรือโหมด Sport นั่นเองนะครับ แล้วก็มี Traction Control นะครับมาให้นะครับ ตรงนี้ ล้อฟรีไม่ต้องกลัวเลยนะครับ เพราะว่าถนนลงถนนลื่นเนี่ยมีตัว Traction Control นี้มาช่วยนะครับ แล้วก็มีปุ่ม Auto Off ตรงนี้ให้อีกด้วยนะครับ เรื่องช่วยเรื่อง Safety ประหยัดน้ำมันนะครับ คอนโซลนะครับ ตรงนี้ก็จะมีช่องเก็บความเย็นให้1ช่องนะครับนี่เห็นไหมมีช่องให้นะครับ ตรงนี้นะครับ และที่สำคัญนะครับ เอกสารต่างๆอยู่ครบสมบูรณ์นะครับ รถเชื้อเพลิงดีเซล 177 แรงม้าเลยนะครับ เครื่อง 2,800 ซีซีนะครับ คันนี้เป็นรถบ้านนะครับ รถบ้านมือเดียวด้วยนะครับ ไม่อยากให้พลาดรถสวยๆแบบนี้นะครับ ออปชั่นให้มาครบ paddle shift เกียร์ก็มีให้นะครับนี่ใส่เกียร์ตรงมือก็ได้นะครับ ขับสนุกได้เลยนะครับ ใครที่หารถไว้ใช้งานนะครับนี่คันนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์นะครับรถครอบครัว cruise control ก็มีให้ตรงนี้เห็นไหมนี่ มี cruise control ให้ด้วยนะครับ จุดต่อไปที่ควรดูนะครับนี่ให้ดูนะครับ ไฟเพดานมีมาให้ครบนะครับ เป็น LED สว่างไสวสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ดูดีดูแพงมีออร่านะครับ ส่องไปด้านหลังนะครับ กว้างนะสบายแบบนี้เอาลูกหลานนั่งตรงกลางในหรือหลังได้เลยนะครับ มีคาร์ซีทให้ครบเลยนะครับ มีคาร์ซีทให้ครบเลยนะครับ แอร์ด้านหลังก็มีให้ตรงนี้นะครับ มีให้ตรงนี้เลยเห็นไหมนี่ มีแอร์ปรับให้ได้ด้วยนะครับ โอเค จุดต่อไปนะครับ ไปดูกันนะครับ คือห้องเครื่อง และจุดต่อไปนะครับ ที่ควรดูก็คือหน้าเครื่องแกนซ้ายแกนขวาเดิมไหมมาดูกันนะครับ ตรวจเช็คให้แบบละเอียดเลยนะครับคานหน้าเป็นยังไงนะครับ มาดูกันนะครับคานหน้านะครับ ผมเดินดูแล้วรอบหนึ่งนะครับคานหน้าลูกธงสอนอยู่ครบนะสภาพรถสวยเดิมเลยนะครับ คานหน้าเดิมนะครับ มีการใช้งานปกติต้องมีริ้วรอยแบบนี้นะครับปกติคานหน้าเดิมไม่คดไม่งอนะครับรูกลมคมกริบนะครับแผ่นเพจอยู่ครบนะแผ่นเพจอยู่ครบเลยนะครับ ปี 19 ผลิตเดือนธันวานี่ครับอยู่ครบแบบนี้นะครับ โครงสายไฟในสู่ธรรมชาตินะครับ สวยเดิมนะครับ ฝาเดิมนะครับกระแสขวาเดิมทั้งหมดเลยนะครับ ได้ไปบอกเลยว่าคุ้มนะครับ แล้วก็แง้มดูตรงนี้หนึ่งนะครับหัวนน็อตเดิมๆไม่มีแกะไม่มีไขนะครับ สภาพเดิมนะครับ ตรงนี้เอาไว้ดูจุดสำคัญนะครับเขาไม่ค่อยบอกกันนะครับ นี่ครับต้องดูตรงนี้แหละครับ นี่ ไม่มีรอยแกะไม่มีรอยไข สภาพเดิมกริบนะครับ สภาพเดิมกริบเลยนะครับ ฝา เดิมนะครับ ซีลต่างๆ ก็เดิมเห็นไหมนี่ครับ ซีลเดิมสภาพเดิมฝาเดิมนะครับ แล้วก็แง้มดูอีกนิดนึงฝั่งนี้นะครับ หัวน็อตเดิมนะครับ แบบนี้นะครับซื้อได้นะครับ สภาพต้องเดิมแบบนี้นะครับ ไฟลงไฟหน้าไฟ daytime นะครับ ติดปกติเลยนะครับ เครื่องเดินยังไงปกตินะครับ เครื่อง 2.8 สภาพรถสวยกริบเลย ใครได้ไปบอกเลยว่าคุ้มนะครับ วันนี้ก็พาเช็คนะครับ แบบละเอียดนะครับ เดี๋ยวเช็คพวกกรองแอร์กรองอากาศให้อีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็เช็คในเรื่องของตัวของเหลวด้วยนะครับ รถเนี่ยสภาพต้องกริปต้องเดิมนะครับ บอกเลยว่าเป้ QC ให้หมดนะครับ วันนี้ก็พาเช็คแบบละเอียดแล้วนะครับ 18 นาทีที่เราดูกันมานะครับ รถสภาพสวยเดิมนะครับ สีเดิมนะครับ สวยใสไร้ตำหนินะครับ สภาพรถนี้บอกเลยว่าเอาไปใช้งานยาวๆนะครับ ใครสนใจนะครับ รถ Fortuner คันนี้นะครับ 2.8 TRD SPORTIVO เดิมแท้โรงงาน สวยๆแบบนี้นะครับ ปีใหม่ด้วยไมล์แค่แสนเดียวเท่านั้นนะครับ บอกเลยที่คว้าโอกาสนะ1,080,000 บาทเท่านั้นนะครับ รถปี 19 นะครับ ราคาตามสคบเลยนะครับ ยังโสดยังว่างสนใจทักมาได้เลยนะครับ 0947894848 ทักมาได้โทรมาได้ครับ วันนี้เป้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ผมแล้วพบกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับ